ผู้อาสาสมัครเข้ามานะครับก็จะเป็น40แต่จังหวัดเราจะได้ไม่เกิน45ก็รวมพวกเราด้วย นะครับรวมพวกเราด้วยที่เป็นแกนประสานนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็จัดเวทีเนาะก็จะรวมคนแล้วประมาณ495คนในปีนี้ภารกิจหลักของเราในภูมิภาคเราที่จะต้องทำนะครับแต่ละจังหวัดก็เป็นจังหวัดละ45ก็เหมือนเดิมนะฮะรับฟังความคิดเห็นบนเวทีดังนั้นกระบวนการเวทีเนี่ยเดี๋ยวน้องนิ้งจะพูดกันตอนบ่ายจริงๆก็ไม่ได้ไป พลิกอะไรแต่ก็จะมีกรอบรับฟังให้มีแบบสอบถามให้เหมือนเดิมทีนี้พวกเราเห็นพูดเมื่อกี้ว่าอยากจะทำยังไงให้กลุ่มมันมีพลังขึ้น ยินดีครับผมว่าพวกเราสามารถคิดได้แล้วก็ทำได้เลย บางครั้งอาจจะไม่ต้องรอ คิดเลยทำเลยครับอย่างเช่นบอกว่ามีกลุ่มของภาคใต้ภาคเหนือ จริงๆมันก็เกิดจากการเข้ารวมพลังกันนะครับแล้วก็เป็นกลุ่มก้อนอย่างแข็งแรงเขาก็สามารถ ถักทอและสร้างมันขึ้นมาได้ตะวันออกก็ทำได้ครับผมว่าถ้าให้เรารอศักยภาพในห้องนี้ ผมว่าทำได้เลยไม่ต้องรอใครด้วยเพียงแต่ว่าเราความเห็นตรงกันแล้วจะทำอะไร นะครับจะทำเป็น ศูนย์เพื่อนไทยพีบีเอส ไม่มีงบประมาณฉันต้องมีทำไมออฟฟิศฉันก็มี ศูนย์สถานีวิทยุฉันก็มีถูกไหมครับ ทำได้ทำเลยได้ไหมถ้ามีความพร้อมเหมือนกันทำเลยได้เพียงแต่ว่าเราจะเปิดเราก็ต้อง ติดต่อกับทางศูนย์เพื่อนเขาว่าถ้าเราเนี่ยกลุ่มเครือข่ายผู้ประสานหรือว่าแกนประสานเนี่ยมี power หรือมีพลังพอที่จะจัดตรงนี้เพื่อต้องการเก็บข้อมูลอะไรก็แล้วแต่ ศึกษาข้อมูลเขาว่าฉันจะทำยังไง ถ้าไม่ขอตังค์เนี่ยนะครับไม่ค่อยยาก และจริงๆก็ไม่ต้องขอด้วย ความพร้อมของพวกท่านเนี่ยบ้านท่านยังทำได้เลย ถูกไหมครับแต่ว่าทีนี้พอเป็นบ้านปุ๊บมันไม่สาธารณะอีกแล้ว มันอาจจะต้องเป็นสำนักงานของ สิทธิผู้บริโภคมีสำนักงานสักส่วนหนึ่งจัดเป็นมุมของศูนย์เพื่อนไทยพีบีเอส แต่ข้อมูลที่ต้องศึกษาเพิ่มเติมนะว่าเงื่อนไขกติกามีอย่างไรแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าไม่ใช้เงินมีปัญหานะครับ เราอาสาใช่ไหมครับ เราอาสาใช่ไหมครับวันหนึ่ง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 ผมก็เข้าใจว่า แม้กระทั่ง BBC เขายังประชาชนยังรวมตังค์กันลงไปเลย เพื่อให้มันเป็นสาธารณะจริง ถ้าเราบริบาล ประเทศชาติหรือว่าเพื่อสื่อตรงนี้มันก็เป็นสาธารณะได้อันนี้เป็นอนาคตแต่วันนี้พูดถึงว่าความพร้อมถ้าเราแข็งแรงจริงจับมือกันให้แน่นแล้วทำเลยครับ แต่ข้อมูลเราก็ไม่ผิดกฎหมายเท่านั้นเองถูกไหมครับเพื่อให้เขารองรับเราได้ เราต้องทำให้เขาเห็นว่ามีพลังแล้วเขาก็จะยอมรับเรา นะครับอันนี้เป็นข้อมูลเดี๋ยวว่ากันเชิงลึกทีหนึ่งทีนี้ พอมาดูกรอบตรงนี้แล้วนะครับเวทีเราก็จัดปีนี้เราจัดย่อลงมาก็เป็นภารกิจของท่านที่เราก็เกรงใจ แต่อาจจะลำบากนิดนึงเนื่องจาก3จังหวัด4จังหวัดมารวมกันที่เดียวการเดินทางลำบากแน่นอนครับแต่วิธีการบริหารจัดการเนี่ยเดี๋ยวคุยกันในจังหวัดสมมติกลุ่มนี้4จังหวัดเอ๊ะทำยังไงนะครับงบประมาณมีตรงนี้จะบริหารจัดการยังไงให้มันพอดี แต่ว่างบประมาณปีนี้ก็จะง่ายขึ้นเนื่องจากว่าเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยบริหารจัดการให้เสร็จจบเวทีก็เสร็จเลยไม่ต้องมีปัญหาอยู่ที่นู่นอยู่ที่นี่ดีไหมครับงั้นเราก็ไม่ต้องมารับเราทำงานอย่างเดียวพอ เงินนะมันดีเนาะแต่มันก็ไม่ดี ถ้าเกิดเป็นเงินสาธารณะมันก็ไม่ดีเพราะเราจับมันก็จะเริ่มไม่ดีนะครับงั้นก็ให้เขาจัดการไปเราก็ทำงานในกรอบของเรานะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นระดับภูมิภาคก็รวมหมดเลย รวมหมดทีเนี้ยกระบวนการเดี๋ยวบ่ายจะรู้ว่าพอเวทีภูมิภาคเนี่ยมันจะรวมกันยังไงเอาใครมาเวทีภูมิภาคบ้างเพื่อให้มัน เข้มข้นขึ้นเพราะมันจะมีเวทีเข้มข้นไงเข้มข้นก็แปลว่าอะไรครับ ปีนี้ศัพท์หนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจคือเข้มข้น เดี๋ยวเรียนรู้กันไป เข้มข้นก็แปลว่าจะทำอะไรก็ได้ให้มัน มีเนื้อมีหนังขึ้นเพื่อจะส่งผ่านไปสู่นโยบายแล้วมีการเปลี่ยนแปลงตามที่เราต้องการ นะครับสิ่งที่ผ่านมาปีที่แล้วเปลี่ยนไปเยอะครับหน้าจอเปลี่ยนไปเยอะแต่มันคงไม่ได้เปลี่ยนตามใจเราทุกๆข้อแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเห็นด้วยอย่างนี้ก็จะเปลี่ยนก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางในการที่จะนำเสนอไปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับตุลาพฤศจิกาใช่ไหมพฤศจิกาก็จะมีงานสมัชชาปีนี้ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยอาจจะเข้มข้นมากขึ้นนะครับไม่เหมือนกับปีที่แล้วเข้มข้นก็แปลว่าเมื่อจบงานสมัชชาปุ๊บพลังของพวกเราทั่วประเทศเนี่ยจะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงหน้าจออย่างแท้จริง รวมทั้งอื่นๆแม้กระทั่งเรื่องของประเด็นบ้านเราประเด็นจังหวัดเราเหล่านี้มันก็จะเป็นแรงขับเคลื่อนว่า 1 ปีผ่านไปปีที่2ผ่านไป ไทยพีบีเอส โดน request เรื่องเดียวเลยว่า เองทำไมไม่มาทำข่าวเดือดร้อนชาวบ้าน ผมไปหลายจังหวัดเนี่ยก็ประเด็นนี้ก็เป็นสาระสำคัญแต่ว่าไม่ได้ละเลยและไม่ได้รับฟังแต่จริงๆแล้วอย่าลืมว่า เงิน2 บาทล้านของไทยพีบีเอสเนี่ยมันก็ไม่เยอะเนาะเพราะว่าถ้าเป็นทุนก็เป็นแสนล้านเนาะเป็นหมื่นล้านใช่ไหมงั้นเขาจะมีการที่จะกระจายได้แต่ไม่เป็นไรหรอกครับเราถือว่าเราช่วยกันร่วมพัฒนาดังนั้นช่องทางเหล่านี้เรายังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมแต่ถ้ามันมีพลังขึ้นมาเมื่อไหร่ว่าความต้องการของคนทั่วไปว่าเมื่อมีเหตุการณ์ใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นสาธารณะ ไทยพีบีเอสต้องไป สมมติว่าเป็นเคสอย่างนี้แน่นอนครับสระบุรีมาพูดไปเถอะ พูดคนเดียวอะ มาเจอพี่นี่อะไรก็สระบุรีเดือดร้อนลงไปฟ้าทันที มันไม่มีพลังอ่ะถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดภาคเนี้ย11จังหวัดพูดเรื่องเดียวกันเลย ระยอง มาบตาพุด เคมีรั่วมันก็ไม่ไป โรงไฟฟ้าเดือดร้อนไม่จะตายมันก็ไม่มาสมมติอย่างนี้นะครับพลังเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ด่าเขาเนาะแต่กำลังจะบอกว่าความต้องการภาคประชาชนที่เป็นสาธารณะจริงๆมันไม่ถูกตอบสนอง เราก็จะเป็นประเด็นเข้มข้นพอเข้มข้นปุ๊บทั้งประเทศเหมือนกัน 80% แน่นอนครับผมว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นในไทย PBS ที่จะต้องเฝ้าระวังว่าอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาเดือดร้อนของภาคประชาชน ต้องไป อันนี้ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับแล้วความเป็นจริงในสังคมโลกมันก็เป็นแบบนั้นแต่พลังต้องพอนั่นเองดังนั้นปีนี้จึงมีเข้มข้นขึ้นมาโอเคนะครับขอหน้าถัดไป นะครับ ทีนี้มาดูบทบาทร่วมกัน จะได้ สบายใจว่าอ๋อสมาชิกสภาเนี่ยมันมีหน้าที่ทำอย่างนี้นะครับ อย่างพวกผมอย่างน้องปูเนี่ยถือว่าเป็นหลักเพราะว่าท่านอยู่ ภูมิภาคนี้นะครับก็ต้องเป็นคนดูแลภาพรวมของเวทีแต่ละเวทีแต่น้องปูก็อาจจะติดภารกิจบ้างนะก็อาจจะมีสลับกันบ้างด้วยกันนะดูภาพรวมแต่อิสรภาพในการทำเวทีเนี่ยจังหวัดแต่ละจังหวัดร่วมกันอยู่แล้วนะฮะแล้วก็อาจจะต้องเป็นวิทยากรในการให้ความรู้เรื่องสื่อสาธารณะ นะครับแล้วก็เป็นวิทยากรกระบวนการหลักในการระดมความคิดเห็น ทีนี้เมื่อเห็นบุคลากรของสภาแล้ว แน่นอนที่สุด พวกเราที่เป็นท่านทั้งหลายเนี่ยมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วบางครั้งความรู้ความสามารถมากกว่าผมด้วยซ้ำไป ดังนั้นจะต้องเรียนเชิญขึ้นมาช่วยกัน ที่จะเป็นเห็นไหมหน้าที่ต่อมาคือการประสานเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องมาเป็นวิทยากรกระบวนการกลุ่มร่วมกัน แต่ก่อนที่จะมาเป็นก็ต้องทำอะไรครับความเข้าใจในบริบทหรือหลักการในการจัดเวทีให้ตรงกัน ว่าจริงๆแล้วเราทำตรงนี้เราต้องการอะไรเรานะครับเราไม่ใช่เขาเนาะเรานะเน้นว่าเรา แปลว่าใครครับ เราคือพวกเรานะต้องการความคิดเห็นที่เป็นจริงในสาธารณะไม่ใช่ความคิดเห็นของ เรา นะความคิดเห็นใน ภาคประชาชนของเรานะครับก็มาเป็นวิทยากรกระบวนการด้วยกันดังนั้นแต่ละจังหวัดผมว่า บ่ายนี้ก็อาจจะมีการคุย ว่าใครที่จะสามารถเข้ามาช่วยเพราะว่า 4 จังหวัดก็เท่าไหร่100 กว่า200 4เกือบ200 คนเนาะเกือบ200 คนก็เวลาแยกกลุ่มมันก็จะเยอะกลุ่มหนึ่งน่าจะไม่เกิน15 คนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็จะแยกกลุ่มเยอะดังนั้นเราก็ต้องการใครครับ มีแยกไหมมีดินะ พวกเรานี่แหละจะต้องเป็นวิทยากรกระบวนการถูกไหมครับดังนั้นก็จะต้องรู้ว่าเราความต้องการตรงกันตรงไหนแต่ก็จะมีกรอบคำถามมีอะไรบ่ายนี้จะรู้หมดนะเนาะงั้นขอแค่พูดถึงบริบทที่ตรงกันทำความเข้าใจตรงกันก่อนดีไหมครับนะ และก็ประสานนะเชิญผู้ร่วมเข้าจากประเด็นต่างๆในจังหวัดเรื่องประเด็นเนี่ยสำคัญผมมองว่าพวกเราเนี่ยอยู่ในจังหวัดแล้วเนี่ยนะครับก็อาจจะ ถ้าใครทำ เรื่องสิทธิมนุษยชนเนี่ย จริงๆแล้วก็จะมีพวกสิทธิ์มาเยอะเลยถูกไหมสิทธิ์มาเยอะเลยแต่ในสิทธิผู้บริโภคเองอะไรพวกมันพวกนี้มันก็จะมีกลุ่มต่างๆอยู่ในนั้นแหละ นะแต่วันนี้เราก็เลยบอกว่าถ้ามันมีอย่าง16ประเด็นเนี่ย ถ้าสามารถ รวบรวมมาก็เพื่อนๆกันเนี่ยนะครับไปขอนั่นหน่อยนี่หน่อยก็แยกออกไปเพื่ออะไรครับ เพราะวัตถุประสงค์รวมกันของเราก็คือต้องการคนที่หลากหลาย แน่นอนถ้ายังมาอยู่กลุ่มเรากลุ่มเดียวเนี่ยมันคุยกันอยู่ทุกวันอ่ะประชุมอะไรก็เจอเนี่ยโอเคนะคุณมาจากผู้ประกอบการสมมติเป็นผู้ประกอบการแต่ก็คุยอยู่ในกลุ่มเนี้ย ถ้าเอามันอยู่ในรวมกันตรงนี้มันก็จะได้แค่อะไรครับเพราะมันเหมือนหลอมละก็จะได้แค่แต่ถ้าเกิดคนนี้ไม่รู้จักเลย อาจจะไปเอาเชิญเจ้าของโรงงานมาก็ได้นะระยองสักคนหนึ่ง มุมของเขาอาจจะคนละมุมกับเราเลยนะ ในเรื่องของความเห็นที่ไทยพีบีเอสถูกไหมครับเราอาจจะได้ประเด็นเห็นไหมที่หลากหลายเพิ่มเติมเข้ามาก็เป็นประโยชน์ใช่ไหมฮะเป็นประโยชน์ที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ก็ลองเชิญดูนะพวกชลบุรีระยองจันทร์มีโรงงานเยอะแยะเลยเนาะในกลุ่มผู้ประกอบการเนี่ยผมอยากบอกให้พวกเราผมอยู่ในกลุ่มผู้ประกอบการผมอยากให้พวกเราลองเชิญมาดู อย่างน้อยสุดให้เขามาแสดงความเห็นพวกนักธุรกิจมันมองยังไง เพราะจริงๆเราก็จะเป็นปริปักษ์กับนักธุรกิจอยู่แล้วนะ NGO เนี่ยถูกไหมที่ติดเตยเรื่องอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยจริงๆก็จะไปฟันธงกับไอ้พวก ไอ้ธุรกิจนี่แหละแต่จริงธุรกิจดีไหมครับธุรกิจน่ะดีแต่มันต้องมีธรรมาภิบาลหน่อย ไม่ได้เห็นแก่ กำไรอย่างเดียวใช่ไหมครับแต่บางครั้งถ้าเราได้รับฟังเขาบ้างมันก็ดีไหมผมว่าดีนะผมฝากว่าลองเชิญดู นะพวกเข้ามาเนี่ยกลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการเชิญมาเลยนะครับแต่บางทีพวกนี้เขาก็จะไม่ค่อยสละเวลาไง เพราะเขาเวลามีค่าแต่จริงพวกเราก็มีเนาะแต่เราเห็นสังคมมากกว่านะก็ การแสดงออกก็แตกต่างกันนะครับแล้วก็ เราก็ต้องทำหน้าที่ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆในเวทีเนาะเช่นการจัดเวทีแล้วก็บอกกับพี่น้องพวกเราว่าเอกสารหลักฐานที่จะต้องมีในการที่จะต้องรับค่าเดินทางอะไรพวกนี้อันนี้รู้อยู่แล้วคิดว่าไม่ได้เรื่องยากอะไรมากนักนะครับเพียงแต่เป็นคนเก่าอยู่แล้วนะครับคนใหม่ไม่กี่คนนะครับแล้วก็ร่วมกันจัดแล้วก็คัดเลือกตัวจริงเข้าไปสู่ภูมิภาค ก็แปลว่าใน สี่ครั้ง3 ครั้ง 4 ครั้งที่เราจัดกลุ่มจังหวัดก็ลองดูว่าคนไหนมีหน่วยก้านแล้วก็มีเวลานะครับแล้วก็มีการให้ความเห็นแบบ เป็นองค์ความรู้ เราก็จะคัดเลือกเขาเข้าไปในระดับภูมิภาคและเมื่อไประดับภูมิภาคเสร็จก็จะสู่ระดับ สมัชชาระดับประเทศอีกครั้งหนึ่งนะเราก็จะเริ่มเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้นแต่พวกเราก็เป็นแกนอยู่แล้วที่เราก็ต้องทำอยู่แล้วนะครับหน้าถัดไป เดี๋ยว นะครับนะอันนี้ก็ผู้ประสานธรรมดาก็พวกเจ้าหน้าที่เรานะครับเรารู้จักอยู่แล้วเนาะแต่ปีนี้ก็เพิ่มน้องเอมาอีกคนหนึ่งนะครับ ที่จะช่วยการทำงานให้ง่ายขึ้น ผมฟังเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเรื่องปัญหาการทำงานไม่เยอะหรอกครับ ไม่เยอะนะครับนี่ถือว่าระดับภูมิภาคเนี่ยแค่นี้น้อยมากแต่จริงๆพวกเราข้ามพ้นเรื่องปัญหาไปแล้วไงเราจึงพูดปัญหานิดหน่อยแต่ว่าเพียงแต่ว่าวันนี้เราก็ปรับอีกนิดเดียวว่า ความต้องการกับสิ่งที่ต้องทำก่อนแต่ความต้องการที่ท่านบอกว่าผมยังเห็นด้วยเสมอว่า ประเด็นในภูมิภาคจำเป็นที่สุดเพราะเรานอนอยู่ที่นั่นกินอยู่ที่นั่นบ้านเกิดเมืองนอนเราตายที่นั่นด้วยถ้าเกิดเคมีมันหลุดออกมา อย่างไรก็ตามพลังตรงที่เราพูดพร้อมกันทุกจังหวัดเนี่ยผมมองนะครับ ทุกจังหวัดเป็นตั้งประเด็นขึ้นมา แต่ว่าการตั้งประเด็นขึ้นมาให้เขาเห็นว่าสิ่งที่ภาคประชาชนต้องการแต่ละจังหวัดเนี่ย คือ ให้ไทยพีบีเอสมองเห็นความสำคัญปัญหาเดือดร้อนภาคประชาชน ในแต่ละจังหวัดโดยแท้ อาจจะเป็นผ่านช่องทางสภาอาจจะเป็นช่องทางแกนประสาน การให้ความสำคัญแกนประสานผมกำลังคิดและก็ผลักดันอยู่ในสภาก็คือ แกนประสานที่เราแต่งตั้งท่านแล้วเนี่ย ทำยังไงได้ท่านมีความภาคภูมิใจนิด หนึ่งว่า มันพูดได้เนาะวันนี้เดินไปฉันเป็นแกนประสานภาค ตะวันออกแกเป็นอะไรอ่ะ แกเป็นอะไรอ่ะนึกออกไหมครับ เวลาพี่น้องเราถามเราบอกเราก็ย้อนกลับมาคิดตัวเรามันก็จริงว่ะ ผมไม่บอกว่าเป็นสมาชิกสภาอะไรแกวะ แล้วมาทำอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม แต่ผมเผอิญสภามันมีบัตรมันก็ง่ายหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เราก็ลองคิดร่วมกันอีกแหละครับ นะฮะแต่ผมผลักดันอยู่ว่าทำยังไงจะให้เป็นแบบ ทำเนียบอย่างเงี้ยทำเนียบแกนประสาน ขนาดเพื่อนทีวีไทยก็ยังมีเลยอ่ะแต่ตอนนี้เราพัฒนาระบบเว็บไซต์ของ สภาเรานะครับกำลังจะผลักดันว่าแกนประสานจังหวัดตั้งแต่รุ่นแรก เราจะเอามาลงไว้ใน เว็บไซต์เนี่ย ดังนั้นก็จะได้รู้ว่าอ๋อท่านอยู่ในภาคเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะข้อจำกัดไปอยู่ในเว็บไซต์ก็ยังดีใช่ไหมครับเปิดเข้าไปปุ๊บ สารที่ไหนนะ คุณละพรเป็นแกนประสาน ปี52จังหวัด ตราดปี54มาเป็นแกนประสานภาค ตะวันออกมันก็ดูดีไหม ดูดีไหมดูดีเนาะ ดูดีมีชาติตระกูล
ถ้าพูดแบบนี้นะ
ครับ
ผมเข้าไปดูอยู่เมื่อไม่กี่วันนี้ ชลบุรีไม่ชื่อผมตั้งแต่ผมเนี่ยรุ่นแรกเนี่ยรุ่นหนึ่ง
อ๋อไม่มีชื่อพี่ใช่ไหม
เลยเข้าไปดูครับ ไม่มีชื่อผมเลยเป็นชื่อคนอื่น โอ้เนี่ยนี่มีผมดูมีชลบุรีมี
อ๋อมีแล้วใช่ไหมแต่มีชื่อแล้วก็ลงเลยใช่ไหม
ลงไปชื่อแต่ไม่มีชื่อผม
อ๋อโอเคงั้นต้องเอาปีนี้เอาขึ้นใหม่
แต่ชุดด้วยกันผมเนี่ยรุ่นแรก
ท่านเลขาผมนิดเดียวนะครับ
ครับ
ผมดู โมเดลเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันไป ถึงภูมิภาคเรื่องของนโยบายเชิงสาธารณะ ผมเลย งงๆนิดเดียวว่า
ครับ
สภาผู้ชมผู้ฟังเดี๋ยวจะเพี้ยนตัวผมก็จะเพี้ยนด้วย
ครับ
เรามีหน้าที่ไปวิเคราะห์รายการ ร่วมกับสมาชิก ต่างๆรายการต่างๆของ ไทย PBS ว่ารายการต่างๆเนี่ยเขาเสนอรายการเนี่ยมันไปในทิศทางที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนหรือไม่ เข้าใจอย่างนี้นะครับอันที่หนึ่งอันที่สอง เข้าใจว่า TPBS เนี่ยเป็นสื่อกลาง ที่เสนอสื่อแล้วนำไปสู่การแก้ไขปัญหาของสังคมเศรษฐกิจทรัพยากรธรรมชาติหรือการไปค้นหาในเชิงสารบาลเป็นสื่อที่นำไปสู่การค้นหาเรื่องราวเหล่านี้ แล้วนำเสนอต่อผู้แก้ไขคือ รัฐบาล เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยสงสัยว่า ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดเวทีกระบวนการเพื่อให้ได้นโยบายเชิงสาธารณะเมื่อไปถึงเวทีภูมิภาค ถ้ามองอย่างนี้เท่ากับเรากำลังทำงานทำหน้าที่เป็นผู้วิเคราะห์เรื่องราวและผังรายการของสื่อ เพื่อนำไปพัฒนาให้เป็นสื่อที่สามารถ เป็นสื่อสาธารณะ กับเรากำลังผลักดัน TPBS ให้เป็นสื่อสาธารณะที่นำความทุกข์ยากและเรื่องราวของคนข้างล่างไปสื่อสารในเชิงนโยบายสาธารณะเพื่อนำไปสู่การแก้ไข จริงๆแล้วอะไรคือความชัดเจนณขณะนี้ ทั้งสองทางนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะไปลงรายละเอียดเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งคำถามเราก็ไปจัดกลุ่มสุดท้ายวันนี้เราก็ไปทำหน้าที่วิเคราะห์รายการให้กับ TPBS ว่าเขาทำอะไรแล้วเราควรจะเปลี่ยนแปลงยังไง ก็แค่นั้นเองน้ำหนักมันน้อยไปสำหรับชาวบ้านเพราะถ้ามันน้ำหนักมันไปถึงนโยบายสาธารณะเนี่ย มันควรจะเรียนรู้กระบวนการต่างๆเพื่อนำให้ชาวบ้านเนี่ยรวบรวมเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยผ่านสื่อที่เราเป็นเจ้าของเนี่ยไปบอกให้กับคนมีหน้าที่แก้ไขเรื่องราวเหล่านี้ลงมาดูแลเรื่องราวต่างๆแก้ไขปัญหาทุกสุขของประชาชนและจริงๆที่จริงแล้ววันนี้เราอยู่ในสถานะไหน
ครับครับก็ต้องทำความเข้าใจว่าสื่อก่อนเนาะ เอาตัวเราเองก่อนบริบทบทบาทของเราที่เราคุยกันวันนี้เนาะว่าบทบาทเรามีหน้าที่อะไรแต่จริงๆคำว่าสื่อเนี่ย ถ้าพูดถึงว่ามันผลักดันไหม สื่อมันเป็นจริงๆเวลานี้สื่อสำคัญสื่อเป็นตัวที่ ควบคุมโลกนะฮะงั้นใครก็ตามที่เป็นเจ้าของสื่อมันก็จะมี power มีกำลังมี power ในการผลักดัน ปัจจุบันนี้เรามองเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงหรือแก้ไขภาคประชาชนทั้งหมดเนี่ยถ้าสื่อจี้ปุ๊บไปเลยไหมรัฐบาลไปเลยไหมรัฐมนตรีอย่างเงี้ยนี่คือสื่อมีอะไรครับ สื่อมีอำนาจนะครับใครเจ้าของสื่อคนนั้นมีอำนาจอย่างไรก็ตามสื่อสาธารณะซึ่งจะผลักดันไปสู่การแก้ไขสาธารณะหรือไม่ อยู่ที่พวกเรา และวันนี้นะครับเรามีหน้าที่ทำอะไรครับ เก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อนำเสนอเชิงนโยบายไม่ใช่นโยบายสาธารณะเชิงนโยบายให้เพื่อ นโยบาย กรรมการนโยบายหรือกรรมการบริหารเนี่ยไปพิจารณาปรับหน้าจอเป็นไปตามความต้องการของภาคประชาชนวันนี้ถ้าเกิดพูดแบบตัดฉากเลย ว่า เรา ภาคประชาชนทั้งประเทศเนี่ยต้องการเห็นว่า ทีวีช่องนี้ มันน่าจะเป็นสื่อที่ ผลักนำเมื่อมีการเอา ปัญหาพื้นฐานของภาคประชาชนมาแล้วผลักดันออกสื่อสาธารณะเพื่อไปผลักดันใครภาครัฐบาลให้กลับมาดูแลสาธารณะอย่างไรเราก็ทำได้มันอยู่ที่เราแต่พลังต้องพอเท่านั้นเองที่เราทำกันอยู่ทุกวันนี้อาจจะดักอยู่บ้างนิดหน่อยนะครับปัญหามันไปเร็วกว่าเราไงเราเพิ่งจะมาเรียนรู้ว่าปัญหาไปข้างหน้าละเราอาจจะดักนิดนึงแต่วันนี้ถ้าเรามีความคิดตรงกันอย่างเงี้ยใช่ครับ สื่อผลักดันแน่นอน